เครื่องจักรกลไฟฟ้าหรือว่าตู้สล็อตเล่นการพนัน สี่ร้อยสิบแปด เครื่องนะครับ เป็นของกลางที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วและก็ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ตรวจยึดได้ภายในโกดังแห่งหนึ่งครับที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่น หลังจากที่มีการขยายผลนะครับจากการจับกุมตู้สล็อตที่จังหวัดสระแก้วได้นะครับเมื่อสี่วันก่อนจำนวน เจ็ดสิบแปด เครื่องแล้วก็ยังมีรถขนอีก ห้า คันด้วยกัน ซึ่งก็มาในกระบวนเดียวกันครับยังไม่มีการถูกจับกุมแล้วก็เตรียมเคลื่อนย้ายไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พลตำรวจโทรอยอิงคะไพโรจน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับบอกว่าจากการ สอบเส้นทางก็ทำให้ทราบว่ารถ ห้า คันเนี่ยต่างแยกย้าย วิ่งกันคนละเส้นทางเลยนะครับมีเป้าหมายเนี่ยจากจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าเมื่อบางส่วนนะครับถูกจับกุมได้ที่จังหวัดสระแก้วทั้งห้าคันนะครับจึงเปลี่ยนเส้นทาง นำตู้สล็อตมาเก็บไว้ภายในโกดังแห่งหนึ่งจังหวัดขอนแก่น โดยรถยนต์ทั้งห้าคันนะครับได้นำเครื่องเล่นการพนันมาเก็บไว้ภายในโกดังเมื่อคืนวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
นางสาวณัฐการขจรวงสถิตเจ้าของโกดังให้เช่าบอกว่าได้รับการติดต่อเช่าโกดังบอกว่าจะมาทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ติดต่อมาซึ่งผู้เช่าจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าเอาไว้สองเดือนเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะภายหลังให้เช่าก็ไม่ได้เข้าไปภายในโกดังอีกเลยทราบเพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงระบบไฟข้างในจนมีการทราบว่าตรวจยึดตู้สล็อตจำนวนมากค่ะ